สวัสดีค่ะ อยู่กับสาวพิมพ์นะคะ วันนี้ วันนี้ก็อยู่กับซานี่ sy หนึ่งร้อยสามสิบห้า ซี นะคะ ตอไม้นะคะ อยู่คู่กับต้นไผ่นะคะ ต้นใหญ่อยู่นะคะ เดี๋ยวจะขุดดูก่อนนะคะ ว่าใหญ่ขนาดไหนนะคะ ก็มาขุดรอบๆนะคะ แต่ว่าพ่อบอกว่า ต้นใหญ่อยู่นะคะ แต่ว่าเอาออก ตอนแรกก็ถามว่า คิดหนักอยู่นะคะ ว่าจะเอาออกยังไงนะคะ เพราะว่าอยู่กับต้นไผ่นะคะ เดี๋ยวลองดูก่อนนะคะว่า จะเอาออกได้ไหม แต่ก็ไม่น่ายากหรือเปล่านะคะ แต่ว่าต้นใหญ่อยู่นะคะ สองคนโอบนะคะ เมื่อวานนี้ก็เปลี่ยนฟันแมคโครไปนะคะ ดินนี่แข็งมากเลยนะคะ ขนาดเพิ่งหมดหน้าฝนไปนะคะ แข็งไม่แข็งยังไงนะคะดูนะคะ เวลาขุดลงไปนะคะ ล้อนี่ยกขึ้นเลยนะคะ ตอไม้นี่เยอะมากนะคะ ก่อนอื่นจะต้องเอากอไผ่ออกก่อนนะคะ ยังจะเห็นไอ้ตอไม้นะคะ ไม่ยากนะคะ เอาเอากอไผ่ออก